เอาละครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็เรื่องของkarnthiLOL นะ ตอนนี้คือแบบหนึ่งผมขอปิดที่หานี่ก่อนนะ ตอนนี้คือเกม Don't Starve เป็น DLC The Squisher นะฮะ บางคนถามว่าทำไมผมจะเปิดเว็บแคมผมอยากเปิดนะฮะ เกมผีบางคนก็บอกว่าผมเปิดเว็บแคมไว้นะครับ มาเริ่มกันเลย อันนี้เป็น DLC ของ Don't Starve เป็น DLC ฟรีนะฮะ บางคนบอกว่าเป็นเรื่องเกมโอแมนผมยังไม่เล่นกันแล้วถ้าใครสงสัยว่าทำไมผมหัว ผมของผมมันสั้นจัง อ๋อผมไปบวชมา มาลาบุญกันด้วยนะไปบีกินเลย ลืมเปิดซับหรือเปล่าวะ คือไปเช็คปี 1986นะฮะเดือน มกราคมอ่านจำอ่านถูกนะ อ่านถูกนะ ผมไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือ เปิดไฟมองไม่เห็นเลย เสียงนี้ โอชุดกดเช็คเอากด AD ไม่ได้เลย อ๋อเรื่องนี้ หยิบ search ได้ไหม search ยังไง search I can't wait here ฉันรอที่นี่ไม่ได้นะ anymore ฉันรอที่นี่ไม่ได้เลย I'm going to try to call the helicopter ฉันต้องไปเรียกเฮลิคอปเตอร์ I left my flashlight for you ฉันทิ้ง ไฟฉายของฉันไว้ให้คุณ ฉันคิดว่าฉันจะเจอเธอเร็วๆนี้ซาร่า เดี๋ยวฝึกว่าคนแบกได้อะไรแบตเตอรี่มานะฮะ ให้ใช้กับไฟฉายนะ ค้นสกิทเฉยได้ไฟฉาย ใช้ยังไง right click เราต้องตามที่กูเพื่อนๆไปเป็นอย่างนี้ โอ้โหเอาสักกูโอ้ โหซับเรื่องเอ่ย ซับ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  ซับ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 ไม่รู้ไม่มีมั้ง ช่างมันมาไปต่อ โอ้ยเส้นทาง ช่างแล้วก็เปิดจอใหญ่ด้วยโอ้โห เสียงลดเสียง สติแตกตายผมไฟฉายแบตเตอรี่หมด มีแบตเตอรี่ remain ด้วยนะนี่เจอทางแล้ว วิ่งก็ไม่ได้ นี่เฮลิคอปเตอร์ตัวเห็น ยังอีกไม่อยากจะเล่นเลย เพื่อนผมครับเคซี่เขาบอกคำแนะนำบอกเฮ้ยลองเล่นสิมันน่าจะสนุกดีนะ สนุก เสียงผู้หญิงเหรอ ซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายปิดไฟแบบ เฮ้ยเปิด เฮ้ยอะไรวะเซนเตอร์แมนเหรอ ขวาร้ายซ้ายดีฮะขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้ายแล้วกัน เฮลิคอปเตอร์มีบางขวาต้องไปขวา The fuck ลุงครับสนุกไหมครับ อุ้ยชิบหาย ขออภัยความหยาบที่หลุดออกมาอย่างรวดเร็วด้วยนะ จุดไฟแป๊บเลย นี่ไม่อะไรเอ่ย วันมกรานะจำเดือนไม่ได้ที่12บางอย่าง roaming world camp ไม่อยากทำอะไรกับแคมป์ของเราเมื่อคืนเดือนที่แล้ว ของต่างมีน้ำหนักมากขึ้น I can't see Brazilian เราไม่เห็น Brazilian Camper มา ในวันนั้น มันเป็นคืนที่หนาวเหน็บ บิล ไปซ่อม เจเนอเรลคือหาอะไรวะ อะไรแบตเตอรี่นั่นละแบตเตอรี่ อะไรเอ่ย ตกใจเลย ทำภาพแบบสวยงาม jump scare ด้วยโอ้โหมันสามทาง เฮลิคอปเตอร์อยู่ทางตรงอ่ะ เสียงน้ำหยดติ๋งๆเหมือนน้ำลายไข่ เฮ้ยไฟฉายเว้ยอย่าเว้ย ไม่เอาเว้ย อะไรเอ่ยอีกแล้วเหรออะไรเอ่ย คนกึกกักกึกกัก เจอ bodycoat นะฮะเป็นเสื้อ คลุมเหรอ อันนี้เป็น map เจอ map cooler นี่มีอะไร อะไรเมื่อกี้อะไรผ่านหลังวะ ริปเปอร์เซฟคืออะไรโอ้โหแบตเตอรี่ กด Tab เพื่อเปิด map นะฮะ กลางคืนไม่มีกลางวันไหนกลัวตายหายเลย เฮ้ยแป๊บนึงเฮลิคอปเตอร์ นั่นครับเราน่าจะเวลาเฮลิคอปเตอร์ ถ้าเราเดินถูกทางนะ คือเราน่าจะให้เราหา อีกแล้วอะไรเนี่ย นี่เฮลิคอปเตอร์ถูกเลย เสียง โคตรไม่ชอบเสียงนี้เลย แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตอย่า มกรา14บิล ไปหาบาซิเลียน แคปเปิลนะฮะน่าเป็นชื่อคน เขายังคง กลับมา เขายังคงไม่กลับมานะฮะ I'm getting very scared ฉันอยากจะกรี๊ดมากๆเลย There is something out มีบางอย่างอยู่ข้างนอก This in the wood มันอยู่ในป่า We need to get out of there เราต้องการออกไปที่นี่ I must find the guy ต้องการเจอกับผู้กลัวจะตายหยุดเถอะ อะไรวะเนี่ย เปิดก๊อกน้ำทำไม เปิดหาพ่อ รัฐบาลเขากำลังให้ประหยัดน้ำมันอยู่แต่ว่าเดี๋ยวโดนกฎหมายเนี่ย เดี๋ยวสแกนโทษทางนี้เกมนี้สกิชเชอร์ นี่ไงเฮลิคอปเตอร์ นี่เปล่าวะ อะไรเนี่ย คน แบตเตอรี่ ไม่ได้อีกได้ body code ตลอดยังได้แบตเตอรี่ ได้เหลือแค่ 57% เองนะได้แบตเตอรี่ เฮลิคอปเตอร์ต้องไปทางไหนเอ่ย โอ้โห แบบ เกมผีของ SNETV เขา เนี่ยเกือบเจอแคมป์ไฟใหญ่นะ นี่ไงโอ้โหสีงะ จุดไฟก่อนเลยอย่างแรก ปักปักปัก ใครมันมากินน้ำแดงแถวนี้วะ โอ้ย I hunt those who stay ฉันฆ่าคนที่นี่แล้ว อ่ะ อะไรเสียงอะไรเสียงอะไร ไป เอวไก่ยิ่งใหญ่อะไรวะ โอ้ เดี๋ยวจุดไฟ ไข่วะเนี่ย ตกใจอย่างแรงเลยนี่ โอ้ยใจไม่ดีโอ้โห อะไรเลย What the fuck happened เล่นตอนเดียวกูพอแล้วสกิชเชอร์เนี่ย โอ้ยชิบไก่ไก่งวงยักษ์อ้า อะไรวะ กูตายเลย เนี่ยนะตาย ไม่แพ้แต่ชิบตายเนี่ยเร็วจัง ห้ามให้จนไก่งวงเนี่ย ดูแล้วโอ้ จะรอดได้ยังไงอยากรู้มากๆเลย ต้องกินน้ำถึงจะรอด มันคือเสียงอะไรนะก็จะรู้เสียงอะไรไม่อยากจะรู้เลย อะไรอยู่ในนี้ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับแบตเตอรี่นะฮะ รู้แล้วไม่ต้อง มาแฟตไลน์ไลน์ไลน์ มาแฟตไลน์ไลน์ไลน์โอ้ อย่ามาแฟตโอ้ยอย่าตอนนี้อย่าเพิ่ง สติจะแตกตายแล้ว เฮลิคอปเตอร์ ไปที่เฮลิคอปเตอร์นะดูแค่นั้น เราก็ยัง อันนี้อะไรเนี่ยยังไม่เคยเจอเลย วิ่งแม่ง วิ่งยังก็กอลัมขอมีแบตเตอรี่ก็พอละ กุบกับกุบกับ มกราที่9เฮลิคอปเตอร์จะมาเอาพวกเรา ที่นี่มันมหัศจรรย์ อ๋อเฮลิคอปเตอร์มาส่งพวกเราไว้ ดัน ทัวร์ไกด์ของเรา ดีมาก It is a peaceful มันดูเหมือนจะปลอดภัยเมื่อกี้นะที่กูเจอปลอดภัย หน้าที่ใกล้ๆนี้ no one allowed ของ ไม่มีใครอยู่เป็นใหม่ๆนะกูกลัวจะตายหายแล้ว โอ้เสียงบิ้วเหลือเกิน ผมจะไม่แวะข้างทางอีกแล้ว เฮลิคอปเตอร์ โอ้ไฟฉายไฟฉาย เจอไปแล้วไม่อยากเจอแล้วอ่ะ ก็ต้องเจออ่ะ ปึ้ง ว่าอีเอาแมนน่ากลัวกว่านี้โอ้สว่างสวย ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสง เรารู้ไปแล้วนะเจ็ดวิ12แบตเตอรี่แบตเตอรี่นั่นละนั่นมาทางไหนเนี่ย อ๋อ มีอะไรข้างหลัง ที่ผมเห็นอะไรยืนอยู่ข้างหลังของป้าย เดินไปตามหลอน แบตเตอรี่มีเยอะอยู่ แม่งน่ากลัวกว่า Slender Man อีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟฉาย อยู่มา flashlight อย่าเพิ่ง light นะตรงนี้ นี่ถูกทาง ถูกทางที่วางไว้ เปิดน้ำแม่ง แต่กลัวรัฐบาลนะ แล้วรู้ไปแล้วครับว่าไอ้พวกตามหาบราซิลเดินถอยหลังวอลได้ ปิดน้ำแป๊บ รัฐบาลมาจับ กลัวกลัวกลัว อย่าเลย อย่าทำกูเลย แล้วน่าจะต้องไปทางเก่านะฮะแต่ว่า อย่าเจอโอแมนก็พอ ผมไม่อยากเจอมันก็ต้องเจออยู่ดีแหละ แม่งเล่นยากไม่น่าเปลี่ยนโหมดมาเป็น Screecher จุดเมื่อกี้นะฮะจุดเดิมเลยแบตเตอรี่ก็แล้วกัน แบตเตอรี่เฮียแบตเตอรี่มา กล้อง โอ้ฉันฆ่าคนที่นี่แล้วน่ากลัวเลย ก่อไฟแบบ ขึ้นมา flashlight light light เลย พอเจอแล้วเราก็พอ คำนึงแต่ทีแรกผมไม่คำนึงผมจะช็อกตายนะ ห้ามไปข้างทางเลยเด็ดขาด ไปหาทางนี้ไปทางนี้ก็ได้ โอ้โหเอาแมนเอ้ย มึงเจอตรงหน้าเลยกูเดินกลับเลยนะวันนี้ อีกแล้วเหรือเพื่อน ไม่เอานะครับ โอ้โห โอ้จิบหายเลยเดินโอ้ โอ้แต่ละคน โอ้กอด ตอนนี้แพ็ก แผนที่นะฮะเหมือนเมื่อกี้กดแท็บ ยังไม่ไปถึงเฮลิคอปเตอร์สักที ต้องกลับหลังถึงไม่อยากกลับแล้ว เอ้ยชิป ตรงนี้ไม่ได้มีโอแมนอยู่ ไม่เอาโอ้โห นี่ใครเนี่ย ในกระดาษ7แผ่นและอีก2แผ่น แต่กูจะตายอยู่แล้ว ช็อกตายห่า แบตเตอรี่ก็เหลือเยอะเต็มที่ยา เราจะมาหลอกแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ไม่เล่นด้วยนะ โอ้ยชิบหายเดินกลับ ตายตายเกือบ ของกลับไม่ได้เหรอ โอ้ย เราไปเทิร์น ออกไอ้นี่นะฮะ สติแตกตายเฮลิคอปเตอร์ก็ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ จะรีบอะไรเนี่ย เครื่องเรียกเฮลิคอปเตอร์ เปิดไฟอาจจะทำให้เรารอดนะ ชิบหายแล้ว ชิบหาย คอปเตอร์มาแล้ว สว่างสวัย โล่งหรือเปล่า หรือเปล่าไม่ โอ้โห มึงเต็มเลยอ่ะ ใครมันจะรอด The Screecher เล่นจบด้วยไม่น่าเชื่อ I don't stop mod by ไข่ผมมึงเอาเถอะ เวอร์ชัน7เอาเราได้7โน้ตนะฮะ จาก9ซึ่งกูแทบจะตายไปแล้วนะฮะ อลัน ก็คือจบแล้วนะฮะสำหรับใครชอบที่นี้แล้วผมจะสติแตกตายใจไม่ดีมาก ถ้าใครชอบนี้นะฮะลืมกดไลค์นะครับ กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์เพจ GTK ซึ่งลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ สามารถไปกดติดตามได้นะฮะ ให้แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้คนอื่นดูได้นะฮะ แล้วคลิปนี้ก็ซีกันเลยนะครับใครอยากได้เกมนี้ก็มาซื้อมาเล่นซะอันนี้มันเป็นตัว DLC นะฮะ DLC ฟรีเจอกันเลยเจอกันนะฮะ คลิปหน้าคืออะไร บ๊ายบาย